Precast นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างตรงตัวเลย Pre ก็แปลว่าก่อน Cast ก็คือการหล่อนะครับดังนั้นเมื่อรวมกันแล้วเนี่ย Precast ก็คือการหล่อชิ้นงานก่อนที่นำไปใช้หรือนำไปติดตั้งหรือนำไปก่อสร้างณยังไซต์งานแต่ละไซต์นะครับ ในส่วนของระบบ Precast เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ใน บ้านหรืออาคารเกือบได้ทุกรูปแบบนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือกระบวนการก่อสร้างในรูปแบบหนึ่งแต่เพียงแต่ว่ามันคือการก่อสร้างที่ไม่ได้ไปทำโดยตรงอย่างหน้างานก็คือชิ้นงานต่างๆเนี่ยจะถูกผลิตจากโรงงานก่อนที่จะถูกจัดส่ง ไปทำการประกอบหรือไปทำการก่อสร้าง อย่างไซต์งานนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้าน2ชั้นทาวน์โฮมอพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมต่างๆก็สามารถทำได้หมดอาจจะมีข้อจำกัดในส่วนของเรื่องระยะทางการขนส่งหรือพื้นที่ที่ต้องมีการใช้เครื่องจักรในการดำเนินงานบ้างซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละไซต์งานหรือแต่ละเคสไปนะครับ ในกรณีถ้าเป็นบ้านพักอาศัยโดยทั่วไปนะครับ เราก็ขึ้นอยู่กับในส่วนของ ผู้บริโภคหรือจากทาง owner เองพิจารณาการตัดสินใจกรณีถ้าเราก่อสร้างด้วยระบบ Precast เนี่ยสิ่งที่ทางลูกค้าหรือทาง owner จะได้ก็คือในส่วนของความรวดเร็วที่จะเร็วกว่าในการก่ออิฐฉาบปูน 2 ความแข็งแรงโดยผนัง Precast เนี่ยจะแข็งแรงกว่าผนังก่ออิฐฉาบปูน 3 ก็คือในส่วนของเรื่องการซึมผ่านของน้ำก็ผนัง Precast เนี่ยจะสามารถป้องกันการซึมผ่านของน้ำได้ดีกว่าผนังก่ออิฐฉาบปูนนะครับ 4 ในส่วนของการป้องกันเรื่องเสียงผนัง Precast ก็สามารถป้องกันของการทะลุผ่านของเสียงเนี่ยได้ดีกว่าผนังก่ออิฐฉาบปูน 5 ก็คือการป้องกันความร้อนเมื่อผนัง Precast มีความหนาแน่นกว่าผนังก่ออิฐฉาบปูนเนี่ยการทะลุผ่านของความร้อนเนี่ยก็จะยากกว่าผนังก่ออิฐฉาบปูนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางลูกค้าหรือทาง owner เองนะครับว่าจะตัดสินใจใช้ รูปแบบไหนในการก่อสร้างนะครับ